กินข้าวโพดทุกคน ดู มันเป็นบรรยากาศในสวนนู่น
มึงบอกว่าพ่อเอ้ย ทางทาง ไม่งามค่ะเบียดโอ้ โอ้ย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 เกาะไว้ดีๆนะลูก โอ้ยภูเขาใหญ่พอแบบนี้โอ้ย สวยมาก โอ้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 ย เวลาขายกาแฟถึงรถจอดไว้
เขาคีรี โอ้มาแล้วมาแล้วเพิ่มยัง
มันอ้าปากใส่
ปลาระวังนะ
อุ้ยลูกน้อยอะ
<laughs> ก็นึกว่ามันจะกัดเมื่อกี้
ลูกมันเยอะ
แม่มันวิ่งมาแล้วอ่ะ
หลอกแม่อีกแล้ว เหนื่อยนะคะทุกคนเดินขึ้น พาเด็กๆมาดูลิง
ปีที่สองแล้ว
<laughs>
เฮ้ยแม่ไก่ปลา
โอ้ย พาเด็กๆมาลดน้ำหนักนะคะวันนี้ <laughs>
No
เดินไม่ไหวทุกคน <coughs> เฮ้ยเฮ้ย บรรยากาศร่มรื่นทุกคนจ๋า แต่จะได้เดินไม่ไหวละ <laughs> อิงอิงก็วิ่งละ
ไม่ต้องไปเลยเออไม่ต้องไปเลยไปเลย ไป
โอ้เก่งมากเลยลูกเดินเอา
นี่ปวดขาอยู่หรอ
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณยายอิงอิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย บรรยากาศข้างบนนะคะทุกคนพระนครคีรีค่ะ ต้นไม้ร่มรื่น นะคะมาเดินชมเนาะ ก็จะเป็นเหมือนจุดชมวิวทุกคนค่ะ โอ้ย วิวดีร่มรื่นแต่ว่าเหนื่อยหน่อย ไม่ไหวก็ต้องไหว ไม่ไหวก็ต้องไหว <laughs> แป้ง จ้า เสียงจักจั่นเนาะบรรยากาศรอบข้าง อุ้ยมีนกด้วย แผนผังพระนครคีรีนะคะทุกคน เราคงจะเดินไม่ทั่วหรอกมันเหนื่อย เดินกันต่อ เหนื่อยมาก ชมบรรยากาศไปด้วยกันเนาะ แต่แค่ไหนก็แค่นั้น ทุกทีลิงจะเยอะนะคะแถวนี้ สูงนะลูกขึ้นไปอีก น้ำดื่ม ไม่ไหวก็พักก่อนลูก ฮะ อันนี้ก็จะไปเป็นอีกตำหนักหนึ่ง โอ้ยเหนื่อย ทุกคนเหนื่อยไปไม่ไหว
ลงข้างล่างอย่างเดียว
เนาะ
คนไม่อยู่แล้วลิงอ่ะ
อิงสบายเลยมีตาอุ้ม
ร้อนนะ
โอ้ ขึ้นไปอีกแห้งสั้น ชมบรรยากาศ อันนี้ก็จะไปทางนี้จะเป็นศาลาเย็นใจ ครับ โอ้ อู้ป่าเตยงามงามมึง
ฟอกอะ
เนาะ สวยมาก
หอมวะไม่เคย
หอมไหม อันนั้นเขาเรียกดอกอะไรพ่อ
ดอกไม้
ตอบกวนแต่ว่ะ
น่าจะเย็น
ไอ้นี่ล่ะ
ทางนู้นมีอะไร
รถล้างเหรอ
ฮะ
ไปนู้น
ตามเข้าไป มีอะไร อ๋อ
ไม่รู้เย็นเกิน
มันเป็นทางไปทางนู้น เชื่อมข้างหลังป่ะ แต่จะเดินง่ายอยู่นะพ่อ พระนครคีรี
ไปวัดนี้
ท้องฟ้าจักจั่น
ไม่เออ
มาเดิน
ดอกหางนกยุงเนาะพี่น้องเนาะมึง หางนกยุงต้นหางนกยุงอ่ะ
อะไรนะ หางนกยูง
ต้นหางนกยุงดอกหางนกยุงเขาเรียก อันนี้ก็จะเห็นบรรยากาศรอบเมือง
ลูกใจถึงตับ
ฮะอุ้ยกลัว กลัวหล่น
ขึ้นไหม
ยายไม่เอายายไม่ใกล้กลัวทลงไปอาบน้ำ
อยากเย็นมาก
มันมีแอร์อยู่วางไป
น้ำพุน้ำพุธรรมชาติกลาง เฮ้ย เหนื่อยทุกคนเดิน เดินเดิน เขามีรถรางไฟฟ้าขึ้นนะแต่ยายดาไม่ได้ขึ้นเดินแล้วเนาะ พาเด็กๆพักไปทุกคน เราก็เหนื่อย เขาก็เหนื่อย แต่ข้างบนน่ะร่มรื่นมาก คืนนี้สลบแน่ นี่เป็นทางขึ้น อ๋อ
ไปก็
นี่ค่ะทุกคนทางขึ้น ไหว้พระข้างบนนะคะ พี่แป้งขึ้นไหมคะไปลูก <laughs> ขึ้นไปไหว้พระทุกคน เดินขึ้นกว่าจะถึงเนาะ เดี๋ยวน้องปื้มไม่ไหวละ เดินไปขอยาดมพี่ปอยไปลูกไป อากาศมันร้อนด้วยทุกคน เนาะสวยอยู่นะ อ่างบัวนะคะ เป็นต้นอันเนี้ย ดอกลีลาวดีเนาะ
แม่วิวโคตรสวยอ่ะ
ยิง
วิวสวยไหมลูก
สวย
ยิง ไหวเปล่า
เด็กหน่อยก็ย่าง
เนี่ยแม่ทำไมถึงเลือดออกน่ะตรงนี้ไง
อ๋อโดนหินบาดเหรอ
ใช่
ทางลงแล้วทุกคนอืม
ทางลงหรือเปล่าดูดิ วนไปนู่นแล้วปล่อย เพราะว่ามันวนไปนู่น
วัดไม่ไปลูกวัด
ไปไกลอีกแล้วเนี่ย
ไปขึ้นทางเก่ากลับทางเก่าดีกว่าไป
วนไปนี่
เอาวันนี้เขาก็ออกนี่ก็เขาก็ประกาศประตูนี่
เออ
โอ้ยแล้ว
เมื่อย
นี่ก็ไปหลบไป
อ้อมไปไหนไปลูกอะลงคือกันเหรอลูก <laughs> นังเหนื่อย นี่ห้องน้ำเขาห้องน้ำก่อนมาลูก
นี่ห้องน้ำเนี่ย
ไปเข้าห้องน้ำก่อนลูกเนี่ยเดี๋ยวจะไปแย่งเขาไกลนะ ไปป่าเขาไปเขาป่า
ประจำดูเห็นบ่
ทีเนี้ย สวยงามนะคะทุกคนนี่ ลงแล้วทุกคน เด็กๆเหนื่อยมาก <laughs> เพิ่มจะไม่ไหวร้องเพลงละ
แม่เร็ว
ไปเร็วๆ
ลิงมันอยู่ทางนี้สองตัวนะ